มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องฟีดแบ็กชาวเน็ตนะคะ หลังรู้ความจริง บีมกวี เคยคบโดนัทในอดีตค่ะ นอกจากเซอร์ไพรส์กันกลางรายการแล้วยังเซอร์ไพรส์แฟนๆทั่วประเทศอีกด้วยนะคะ กับรายการร้องข้ามกำแพงเทปล่าสุด นักร้องหนุ่มบีมกวี มาเจอกับนางเอกคนสวยโดนัทมนัสนันท์ซึ่งเป็นนางเอกใน เอ็ม วี เพลงซ่าสันสันอีกด้วยค่ะ ซึ่งการที่ทั้งคู่ได้มาเจอกันในรายการเหมือนเป็นการเคลียร์ใจปลดล็อกกันนะคะ เพราะว่าหนุ่มบีมเล่าว่าเราเคยใช้เวลาด้วยกันช่วงหนึ่งค่อนข้างเยอะ ก่อนที่จะห่างกันไป ตอนที่เราแยกกันไปก็รู้สึกว่าเขาจะโกรธเราหรือเปล่า ซึ่งโดนัทเองก็บอกว่าโกรธมาก ก่อนที่บีมจะบอกว่าการที่เขามาก็คือเหมือนเป็นการยกโทษจริงๆ ก็เหมือนเพลงที่เราเองเลือกมา พรุ่งนี้ไม่สาย ทางด้านแฟนๆหลังรู้ความจริง เพราะว่าหลายคนเข้าใจผิดมาตลอดหลายปีนะคะ โดยฟีดแบ็กทางบ้านบอกว่าน้อยคนมากที่รู้ หลายคนเพิ่งจะมารู้วันนี้ มีแค่คนในวงการที่สนิทกับแฟนคลับชั้นในที่สนิทจริงๆ และก็ไม่เคยมีใครคิดจะเอามาพูดด้วย เทปนี้เหมือนปลดล็อกทุกคนนะคะ นึกว่าเป็นแฟนเก่าพี่แดนมาตลอดนะคะ คิดว่าโดนัทคบกับแดนมาตลอด เซอร์ไพรส์มาก เอาจริง เซอร์ไพรส์พี่โดนัทไม่รู้เรื่องของพี่บีมเลย แต่พี่โดนัทเป็นนางเอกใน เอ็ม วี ซ่าสันสันให้ ดี ทู บี ตามแต่ข่าวพี่แดน เทปนี้เหมือนปลดล็อก เราผู้ติดตามพี่บีมมาเหมือนกันค่ะ เคยได้ข่าวเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน แต่สมัยนั้นคือต้องปิดมาก ถ้าเปิดนี่คือโดน เอฟ ซี ถล่มยับแน่ๆค่ะ เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะ ถึงว่าตอนแรกๆที่รู้ว่าเป็นโดนัทก็คือแดนค้างไปเลยอะส่องฟีดแบ็กชาวเน็ตหลังรู้ความจริง บีมกวีเคยคบโดนัทในอดีตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ